ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ลุ้นจะหลุดดอยจีนอยู่วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ เนื่องจากตัวเลข GDP ในไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ยดีกว่าที่คาดนะครับ ประกอบกับมาตรการกระตุ้นที่ทยอยออกมาต่อเนื่องแรงบริโภคของประชาชนจีนเนี่ยยังถือว่าอยู่ในโซนที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าราคาอสังหาจะยังไม่ฟื้นตัวก็ตาม สิ่งที่เราพอคาดหวังได้ตอนนี้ก็คือว่าการถือครองหุ้นจีนของนักลงทุนต่างชาติยังถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 5 ปี ราคา valuation ก็ต่ำสุดๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 12 เท่าเท่านั้นเองนะครับ Goldman Sachs มองล่าสุดนะครับ A share มีภาษีจะไปได้ดีกว่านะครับโดยมอง upside สูงถึง 10%ความเสี่ยงการลงทุนในจีนนะครับแน่นอนยังมีเรื่องของการเฝ้าดูมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาที่จะออกมาในเดือน 7 มาตรการอุ้มชูตลาดทุนนะครับที่จะชัดเจนในเดือน 6 ข้างหน้านี้เองนะครับและก็สุดท้ายความเสี่ยงการที่ US กลับมากีดกันนะครับตั้งกำแพงภาษีสินค้าจากจีนเนี่ยยังถือว่ามีความน่ากังวลโดยเฉพาะถ้าทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งกลับมาใหม่ในปลายปีนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะลงทุนในหุ้นจีนตอนนี้ หรือถือรอลุ้นหลุดดอยนะครับผมว่ามีโอกาสกลั้นใจอีกสักนิดเดียวครับ